ภัยที่เกิดจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อ่ะย้อนให้ดูสไลด์ตรงนี้ก่อนอ่ะดูตรงนี้ก่อนนะคะเขียนตรงนี้ค่ะ บทความเรื่องภัยที่เกิดจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เขียนวันที่แล้วเขียน หัวข้อตรงนี้ก่อนบทความเรื่องภัยที่เกิดจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นะคะหัวข้อ บทความเรื่องภัยที่เกิดจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อ่ะต่อไป ข้อเท็จจริงนักเรียนเขียนเลยค่ะว่าข้อเท็จจริง ขึ้นขึ้นขึ้นบรรทัดใหม่เขียนว่าข้อเท็จจริงจากบทความนี้อะไรมันคือข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริง หรือความจริงหรือความรู้ที่เราได้จากบทความเรื่องนี้เอาข้อเท็จจริงก่อนที่มันเป็นความจริงอะไรบ้าง เขียนออกมาเลยค่ะเป็นข้อข้ออะไรมันคือข้อเท็จจริง นะคะ อะไรมันคือข้อเท็จจริง อะไรมันคือปัญหา แล้วอะไรมันคือข้อคิดเห็นของผู้เขียนอ่ะ เอาสามหัวข้ออะค่ะ คุณครูให้เขียนสามหัวข้อนี้ข้อเท็จจริงหรือความรู้ที่เราได้คืออะไร อะไรมันคือข้อเท็จจริงอะไรมันคือข้อคิดเห็นแล้วอะไรมันคือปัญหา เออ อ่ะเอาลองดูซิปัญหาอ่ะช่วยกันคิดก่อนอะไรมันคือปัญหาอ่ะ ปัญหามันคืออะไร ปัญหามันคือ เวลา เวลา ทาน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ ไม่ต้มหรือไม่ได้ลวกแล้วมันทำไมคะ มันจะ มันจะแน่นท้องหรือปวดท้องอันนี้คือปัญหาใช่ไหม ใช่อ้าวเขียนปัญหาไป อันนี้แหละมันคือปัญหา เขียนปัญหาไปค่ะ จะเขียนอะไรก่อนก็ได้อาจจะเขียนข้อเท็จจริงหรือปัญหาก่อนก็ได้เหมือนกันอ้าว อะไรอ่าปัญหา ปัญหามันก็เหมือนที่นักเรียนบอกคือ ทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโดยไม่ต้มหรือไม่ลวก แล้วก็จะทำให้ ปวดท้อง แน่นท้องอันนี้มันคือปัญหา อ่ะ ทีนี้ข้อเท็จจริงคืออะไรบ้าง อะไรมันคือความจริงที่เขาบอกจากในบทความนี้ อะไรคะ อะไรคือความจริง ฮะอะไรคือความจริงอ่าบะหมี่มันทำไมคะสิ่งที่เป็นความจริงก็คือบะหมี่ กึ่งสำเร็จรูปมันทำไมคะผู้คน
นิยม
อ่านิยมอันนี้ใช่ความจริงไหม ใช่ใช่ไหมอันนี้คือข้อเท็จจริง บะหมี่เนี่ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยได้รับความนิยม อันนี้คือข้อเท็จจริงที่เขาบอกและมันก็เป็นความจริงเพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมนะคะนิยมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพราะอะไรเพราะว่ามัน ราคาไม่แพงและมันก็เวลาทานมันก็ สะดวกมันมีหลายหลายรสโอ้ให้เราเลือกตั้งมากมายใช่ไหม อ่ะข้อเท็จจริงคืออ่ะข้อที่หนึ่งคือ บะหมี่เนี่ยคนนิยมอะไรอีก เพราะอะไร เพราะว่ามัน ราคา ย่อมเยาวแล้วก็ หาแล้วก็หาง่ายก็คือสะดวกใช่ไหมอ้าวเขียนไปอันนี้คือข้อเท็จจริง ผู้คนนิยมรับประทานเพราะว่ามันประหยัด มันสะดวกมันหาง่ายและที่สำคัญคือมันทำไมคะที่เขาบอกในบทความ อีกความจริงอีกอย่างนึงก็คือมัน มันไม่มีปัญหาด้านอะไร
สกปรก
ด้านด้านสกปรก <laughs> ไม่ใช่
ด้านความสะอาด
ด้านอะไรเขาเรียกว่าด้านอะไรล่ะเออคุณภาพก็คือมันไม่มีปัญหาด้านคุณภาพก็คือคุณภาพของมันทำไมคะ ดีคุณภาพได้มาตรฐานใช่ไหมความจริงของมันก็คือมันไม่มีปัญหาด้านคุณภาพ เพราะว่าขบวนการผลิตเนี่ยเขาสะอาดถูกขั้นตอนถูกหลักอนามัยไม่มีปัญหาเลยด้านการผลิตนะคะอันนี้คือข้อเท็จจริง อะไรคือข้อเท็จจริงอีกอย่างหนึ่ง อะไรคือความเป็นจริงอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอก คะ
ทำให้พอกินแล้วทำให้เกิด
มัน มันอาจจะมีปัญหากับอะไร กับกับอะไรกับกับกับ
ผู้บริโภค
ระบบย่อยถ้า ถ้า
ถ้าไม่ต้ม
ถ้า
ถ้าไม่ต้มหรือลวก
บริโภคไม่ ถูกวิธีใช่ไหมอันนี้มันก็คือข้อเท็จจริงอีกหนึ่งข้อ นะคะ มันจะมีปัญหากับระบบย่อย อาหารหากบริโภคไม่ถูกวิธีแต่ถ้าบริโภคถูกขั้นตอนแล้วมันก็จะทำไมคะ ก็อาจจะไม่มีปัญหาด้านสุขภาพมากนัก ข้อเท็จจริงก็คือเออมีปัญหากับระบบย่อยอาหารถ้าหากบริโภคไม่ถูกวิธีนะคะอ่าอันนี้คือข้อเท็จจริงคือความเป็นจริง ทีนี้มาดูข้อคิดเห็นบ้าง จากในบทความเรื่องนี้ผู้เขียนเขาเสนอความคิดเห็นอะไรไว้บ้าง เออเขาเสนอความคิดเห็นอะไร เมื่อกี้เนี่ยที่พูดมาเนี่ยมันคือความจริงข้อเท็จจริงทีนี้คือข้อคิดเห็นผู้เขียนเขาเสนอแนะอะไร
ก่อนทำสำเร็จรูปให้
ให้ตวง
เออ ฮะต้องทำไงก่อน เขาเสนอว่ายังไงคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการซื้อเลยอ่ะเขาจะต้องให้ซื้อแบบไหน
ควรเลือกแบบที่แบบ
ฮะ
ถุงไม่ยับไม่ไอ้นี่
เลือก เวลาเลือกซื้อเขาเสนอแนะมาว่ายังไงคะ เลือก บะหมี่ที่อยู่ในสภาพ ดีใช่ไหมผู้เขียนเนี่ยเขาเสนอแนะว่าเวลาเราไปซื้อบะหมี่เนี่ยต้องเลือกบะหมี่ที่มันอยู่ในสภาพดีแล้วก็ทำไมนะ
ไม่ค้าง
ไม่ค้างใช่ไม่ค้างจำหน่าย ไม่ค้างจำหน่ายนานๆน่ะบางบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเก่าไปนิดนึงมันเสื่อมคุณภาพเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเลือกซื้อนักเรียนก็ต้องดูด้วยว่ามันผลิตเมื่อไหร่ใช่ไหมคะเพราะถ้ามันผลิตนานเกินไป มันก็อาจจะมีปัญหาด้าน คุณภาพใช่ไหมมันอาจจะเสื่อมลงไป ข้อคิดเห็นใช่ไหมเขาเขาคิดเห็นเสนอแนะมาว่าเลือกเลือกบะหมี่ที่อยู่ในสภาพดีแล้วก็ไม่ค้างจำหน่ายนานจนเกินไปอีกสักข้อสิเขาเสนอแนะอะไรอีกก่อนทานต้องทำไมก่อน ต้อง ลวกหรือ ต้มอ่า ควรต้มหรือ ลวกก่อน
ความคิดเห็นของผู้เขียนไม่เขียนคิดเห็น
รับประทานใช่ไหมอันนี้อาจจะเป็นข้อคิดเห็นนะคะ
ผู้เขียน ผู้เขียนด้วยนะ
มันไม่ได้ของผู้เขียน
ผู้เขียนไม่ใช่ผู้เขียน
ของผู้เขียน
<laughs> ขอความคิดเห็นของผู้เขียน
อะไร อะไร
ข้อคิดเห็นของผู้เขียนไม่เขียนข้อคิดเห็นของผู้เขียน
อ่ะ ได้เสร็จหรือยัง ปัญหาคือ ปัญหาของบทความนี้คือถ้าเราทานบะหมี่
กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ยังไม่ได้ต้ม
ที่ยังไม่
ปวดท้อง
ไม่สุกไม่ลวกหรือต้มก่อนอาจจะทำให้ท้องปวดท้องได้ข้อที่จริงคือบะหมี่เป็นที่
นิยม
นิยมของคนทั่วไป
เพราะมันมีราคาถูกหาง่าย
สอง อะไรอีกคะราคาถูกหาง่ายสะดวกสาม
ไม่มีปัญหาด้านคุณภาพ
เออมันไม่มีปัญหาด้านคุณภาพ ข้อคิดเห็นของผู้เขียน ผู้เขียนเขาเสนอว่า ไม่ซื้อไม่คือไม่ซื้อบะหมี่ที่ค้างไว้นาน
ไม่ซื้อถุงที่ชำรุด
เออซองมันก็ต้องอยู่ในสภาพที่ดีและที่สำคัญคือก่อนทานต้อง ต้มหรือลวกก่อนนะคะอ่ะตรงนี้เสร็จเสร็จไหมข้อนี้เสร็จไหม
อะไรนะ
เสร็จแล้วนะคะอ้าวอีกหนึ่งข้อ หากจะทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนนักเรียนควรเพิ่มเติมอะไรลงไปทีนี้สูตรใครก็สูตรใครมีไหม ของเรามีสูตรของเราไหม มีไหม
ต้อง
อ้าวอ่าละทีนี้นักเรียนคิดสิ
เร็ว
สูตรใครก็สูตรใคร หากจะทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วน นักเรียนควรเพิ่มเติมอะไรลงไป ตอนนี้จะต้มบะหมี่หนึ่งถ้วยหนึ่งหนึ่งซอง จะทำอย่างไรจึงจะทำให้ได้ครบได้สารอาหารครบถ้วน นักเรียนจะเพิ่มอะไรเข้าไปเครื่องปรุงนักเรียนจะใส่อะไรเข้าไปบ้าง ทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่จำเป็นไหมว่าจะต้องใช้วิธีการต้มอย่างเดียว ฮะ ผัดได้ไหมได้ยำได้ไหม ยำได้ไหมได้นายชัยพัฒน์เธอจะย่างบะหมี่ใช่ไหม
ครับชยุทธบอกชยุทธบอกว่ายาก
อ่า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 
เพราะว่าคนอื่นเลย
เอ้าเอาก็ตัวเองบอกเองบอกว่ายากนะ
จะพูดทำไมจะพูดทำไม จะพูดทำไม
อะไรคะ สอนศิลป์ยังข้องใจเรื่องเอาบะหมี่มาย่างได้ไหม
ก็คีบแล้วก็ย่าง
ถ้าเธอย่างเนี่ย ไม่ได้ก็คือมันต้องทำไมคะมันจะต้องก่อนที่จะทำไม่ว่าจะทำจะจะเอามายำจะเอามา ผัดหรือจะเอามาต้มเนี่ยมันก็ต้องผ่านกระบวนการ ลวกก่อนใช่ไหมน่า นั่นเนี่ยลองคิด นะคะทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนนักเรียนควรเพิ่มเติมอะไรลงไป เอาเริ่มแต่เครื่องปรุงเลยใส่อะไรบ้าง
ใส่ไข่
ใครมีสูตรดีๆบ้าง
ใส่บะหมี่ บะหมี่
เหมือนที่เราเคยทำอยู่อ่ะ
ผมใส่หม้อไปเลยใส่หม้อแล้วก็ตอกไข่แล้วก็ปิดปิดฝา
อืม ใส่อะไร
เอาแค่นั้น
จะได้เพิ่มให้มันครบถ้วน
เราใส่ไข่ใส่ผักใส่รสชาติ
แล้วแต่นักเรียนค่ะเอาเครื่องปรุงมีอะไรบ้างเขียนมา
ใส่ลงใส่ลงไปในหม้อ
วิธีทำมีอะไร
โอ้ยกูเข้มเยอะ
วิธีทำ ทำอย่างไรขั้นตอนการทำทำอย่างไร เครื่องปรุงเราอาจจะใส่หมูสับบางคนก็ใส่หมูสับใช่ไหม บางคนใส่ไข่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้บางคนก็อาจจะใส่ผักเข้าไปบางคนอาจจะใส่เป็นกุ้ง อืมหรือบางคนบอกว่าใส่เป็นลูกชิ้นได้ไหม โอ้ก็แล้วแต่ อ่าลองดูลองดู นะคะเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีทำทำอย่างไร เวลาลวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยน้ำที่ลวกเนี่ยนักเรียนนักเรียนอาจจะบอกว่าหนึ่ง เอาน้ำใส่หม้อ สองใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปใช่ไหม ใช่ไหมคะ เวลาต้มเนี่ยเขาต้มน้ำเย็นๆหรือน้ำเดือด เออใช่ไหมอ่ะเขียนมาเขียนให้ชัดเจนเขียนให้คนอ่านอ่านแล้วไปทำได้ เขียนให้คนอ่านอ่านแล้วนำมา ปฏิบัติได้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนเขียนมาคุณครูก็จะจะเลือกมาว่าสูตรของใครที่มองดูแล้วน่าจะ อร่อยน่าจะดูดีอาจจะบอกมาเอามาแนะนำเผยแพร่ให้คนอื่นเขาได้ลองทำทานบ้างนะคะ อ่านะคะ ตรงนี้คุณครูฝากไว้เป็นการบ้านนะคะไปคิดนะว่า จะทำอย่างไรดีให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานแล้วมันได้สารอาหารครบถ้วนตาม ตามที่ร่างกายของเราต้องการอย่าลืมไปว่า ถ้าเราทานมากๆเนี่ยมันอาจจะมีโทษกับร่างกายของเราได้ไหม มีไหมคะมีเพราะฉะนั้นก็ทานแค่พอควรไม่ทานในปริมาณที่มันมากจนเกินไปไม่ใช่ว่าทานทุกวันนะคะทราบแล้วว่าทราบภัยที่เกิดจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วคิดว่าต่อไปนี้ การรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของนักเรียนก็คงจะไม่มีปัญหากับสุขภาพของนักเรียนนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ